ดีค่ะในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎที่สําคัญบางประการของความน่าจะเป็นซึ่งในกฎของความน่าจะเป็นนั้นมันก็มีด้วยกันอยู่หลายสูตรหลายกฎแต่ในวันนี้จะนํามาให้นักเรียนรู้เพียงแค่บางประการเท่านั้นนะคะค่ะกรณีที่ให้ S เป็นปริภูมิตัวอย่างซึ่งเป็นเซตจ,จํากัดและ AB เป็นเหตุการณ์ใดๆจะได้ว่า ในกฎข้อขแรกเขาบอกว่า p a อยู่เนี่อ b p คืออะไร p ก็คือ,คว,อะค,ะความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ a อยู่เนี่อกับเหตุการณ์ b จะมีค่าเท่ากับ p a บวก p b ลบด้วย p a i n อร์ s e c t b เพราะนั้นถ้าเรามองสูตรแบบนี้บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเข้าใจยากแต่ถ้าเรานึกถึงความเป็นจริงว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ a รวมกับเหตุการณ์ b นั่นคือให้เอา ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ a ไปรวมกับเหตุการณ์ b แล้วก็ลบออกด้วยเหตุการณ์ที่เหตุการณ์ที่ a กับ b นั้นซ้ำกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเราเข้าสู่ตัวอย่างเรามองจากตัวอย่างแล้วมองค่อยย้อนมองหาสูตรมันจะทำให้เราเข้าใจสูตรได้ง่ายมากขึ้นนะคะในกฎข้อที่2บอกว่าถ้า p a นเตอร์ e c ก b เท่ากับเศษว่างหมายความว่า a กับ b ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นร่วมกันมันจึงทําให้เหตุการณ์นั้นเป็นเซตว่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A กับ B อยู่นีงกันจะเท่ากับ pa บวกด้วย pb ในกฎข้อที่3บอกว่าถ้า pa complement สัญลักษณ์คำว่า complement แปลว่าเหตุการณ์ไม่อยู่ใน A ไม่อยู่ใน A แล้วไม่อยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าเราไปนึกถึงในเรื่องของเซตเราบอกว่า A complement คือไม่อยู่ใน A แต่เหตุการณ์ทั้งหมดจะอยู่ใน U U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์ก็คือเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ A เพราะฉะนั้น P A complement จึงเท่ากับ P A ลบกับ P A intersect B และกฎข้อที่4 P A ลบ B หรือความน่าจะเป็นของผลต่างของ A กับ B เท่ากับ P A ลบ P A อินเตอร์เซก B เพราะฉะนั้นตรงกดตรงนี้สีข้อนี้ให้นักเรียนเห็นคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่างซึ่งบางครั้งความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เราอ่านไม่จำเป็นต้องใช้กฎเสมอไปก็ได้ตัวอย่างที่1น่อะพอนักเรียนสังเกตตัวอย่างที่1โจทย์ก็มายาวเลยอย่าเพิ่งกังวลกับคำว่าโจทย์ยาวหรือสั้นนะคะอะลองดูก่อน ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าจากการสอบถามวิธีเดินทางมาทำงานของพนักงานแในบริษัทแห่งหนึ่งได้ข้อมูลว่าพนักงาน5 0 0เเซเดินทางด้วยรถประจำทางพนักงาน30เดินทางด้วยรถไฟฟ้าพนักงาน20%เซเดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้านี่มีตัวเชื่อมเห็นไหม 20%เดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้าเขาบอกว่าถ้าส่งพนักงามนมาหนึ่งคนจงหาความน่าจะเป็นที่พนักงานคนนี้จะไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางข้อนี้ทำยังไงจึงง่ายข้อนี้ให้เรานึกถึงเรื่องของเซตพยายามเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์ให้ได้ักเรียนพอจำแผนภาพเวนออยเลอร์ได้ไหมเพราะถ้าเรามองจะโจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อนี้มีอะไร มีรถประจำทางมีรถไฟฟ้ามีสองอย่างใช่ไหมแล้วมีใครไหมที่เดินทางทั้งสองอย่างปรากฏว่าเขามีอยู่20%ใช่ไหมเดินทางด้วยรถประจำทางด้วยและรถไฟฟ้าด้วยแสดงว่าถ้าเราวาดวงกลมขึ้นมาสองวงอันนี้รถรถประจำทางอีกอันหนึง่งรถไฟฟ้าเขาเดินทางทั้งสองแบบเลย แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันวงกลมสองวงจึงเกี่ยวกันไว้อันนี้รถไฟฟ้าอ่ารถไฟฟ้าปรากฏว่าพนักงานกี่เปอร์เซ็นต์ที่เดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้าก็มีอยู่20%ใช่ไหมแปลว่า20%ก็จะอยู่พื้นที่ตรงกลางตรงกลางที่เกี่ยวกันไว้อ่า ตัวนี้เป็นแผนภาพเวนออยเลอร์เราต้องมีสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยเนาะอ่าวาสี่เหลี่ยมไปด้วยอ่ะตอนนี้เราได้ตรงกลางเป็นยนะี่สิบแล้วเราไปแปลพื้นที่อื่นๆโจทย์ให้มาว่าไงห้าสิบเปอร์เซ็นอันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นเดินทางด้วยรถประจำทางปรากฏว่าไอ้รถประจำทางเนี่ยมันทั้งวงนี้เลยทั้งหมดเนี้ยมันยิมันห้าสิบเปอร์เซ็นแต่ถูกใช้ไปเลยยี่สิบตรงพื้นที่ที่เกี่ยวกัน แปลว่าก็จะเหลือพื้นที่ว่างเท่าไรสามสิบเปอร์เซ็นใช่ไหมคะอ่ะเดินทางด้วยรถประจำทางจบไปละไปดูที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามีสามสิบเปอร์เซ็นก็คือวงของรถไฟฟ้าสามสิบเปอร์เซ็นตแต่ถูกใช้ในส่วนที่เกี่ยวเกี่ยวกันไว้อ่ะยี่สิบจากสามสิบหักออกยี่สิบเราเหลือเท่าไรเราเหลือเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นตใช่ไหมคะแต่ แต่นักเรียนต้องคำนึงถึงว่าโจทย์ถามอะไรเราโจทย์ถามว่าความน่าจ,จะเป็นที่พนักงานคนนี้ไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางอ่ะพนักงานคนนี้ไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางอ่ะแสงว่าเขาเดินทางด้วยรถอะไรด้วยรถไฟฟ้าก็ได้หรือเดินทางด้วยวิธีอื่นๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเรายังเหลือพื้นที่รอบนอกอีกใช่ไหมเนี่ยรอบนอกทั้งหมดอีกใช่ไหมแล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคําว่าเปอร์เซ็นต์คือมันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าถูกใช้ไปแล้วเท่าไหร่ล่ะในวงกลมทั้งหมดใช้ไปเท่าไหร่วงกลมในวงกลมมีสามสิบก็หักไปสามสิบมียี่สิบที่เกี่ยวกันหักไปยี่สิบมีสิบเปอร์เซ็นต์หักไปสิบเปอร์เซ็นต เพราะฉะนั้น100่งร้อยลบสามลบยีลบสิมันก็เหลือเท่าไร่เหลืออยู่40%ปอคือพื้นที่รอบนอกแต่โจทย์ถามว่าความน่าจะเป็นที่จะไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางเราก็หักอะไรทิ้งไปหักรถประจำทางทิ้งไปเท่าไรทิ้งไป50อ่ะหักตัวนี้นะอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยวงกลมตรงนี้หักทิ้งไปเลยยีเอ๊ะทิ้งไป50เพราะฉะนั้นเราเหลือพื้นที่รอบนอกเท่าไหร่เหลือ10กับ40่สแสดงว่าคําตอบข้อนี้คือ50%เนี่ยจบแล้วเห็นไหมแต่ถ้าโจทย์ถามใหม่ว่าแล้วถ้าถามว่าความน่าจะเป็นที่พนักงานคนนี้จะไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางหรือรถไฟฟ้าเราก็ต้องเอาร้อเนี่ย ไปหักรถประจําทางหักรถไฟฟ้าออกใช่ไหมมันจึงจะกลายเป็นคําตอบเห็นไหมคะข้อนี้เราสามารถสร้างแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วมาทําให้เราคิดคําตอบได้ง่ายง่ายกว่าการใช้สูตรเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าอย่าเพิ่งสนใจว่าเฮ้ยโจทย์ให้อะไรมาต้องพยายามแทงค้าสูตรเราลองใช้ประสบการณ์ในการแก้ปัญหาก่อนอ่าลองดูตัวอย่างที่สนะตัวอย่างที่สบอกว่า โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีผู้ป่วยโวรคห,หัวใจหรือโรคเบาหวาน60%หัวใจหรือเบาหวาน60%มีผู้ป่วยโรคหัวใจหัวใจอย่างเดียว28%แ,และมีผู้ป่วยโรคเบาหวานอีก41%ถ้าสุ่มผู้ป่วยมาหนึ่งคน จงหาความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคเบาหวานเพียงอย่างเดียวอะเรากำหนดก่อนเนาะอะ,อะสมมติว่าเราให้ให้อะไรดีให้ A แทนผู้ป่วยโรคผู้ป่วยหัวใจละกันอะเเป็นผู้ป่วยหัวใจให้ B แทนผู้ป่วยโรคเบาหวานอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ นักเรียนสังเกตว่าโจทย์ที่ให้เรามาเนี่ยมันมีไหมที่ผู้ป่วยเป็นทั้งโรคหัวใจและโรคเบาหวานมันไม่มีมันมีแต่หัวใจหรือเบาหวานจะเป็นหัวใจก็ได้เป็นเบาหวานก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาผู้ป่วยที่เป็นทั้งหัวใจและเบาหวานก่อนเราจึงจะสร้างแผนภาพเวนออยเลอร์ได้เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เรามันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งซึ่งสูตรนั้นบอกว่า P A union B เท่ากับ P A บวก P B ลบด้วย P A intersect B ทำไมข้อนี้ครูจึงเอาสูตรมาให้นักเรียนเห็นเพราะโจทย์ข้อนี้ในโจทย์เขาไม่มี A intersect B เราสร้างแผนภาพยากเพราะสร้างแผนภาพเราหาตรงส่วนที่ซ้ำไม่ได้เราก็จะสักหาส่วนอื่นได้ยากมาก เพราะฉะนั้นถ้าเอาสูตรมาใช้ลองดูว่ามันจะมีโอกาสหาได้ง่ายกว่าไหม pa อยู่เนี้ย b คืออะไรคือความน่าจะเป็นของ a กับ b รวมกันก็คือผู้ป่วยเป็นทั้งโรคหัวใจด้วยหรือโรคเบาหวานด้วยซึ่งมีและมีอยู่60%อต่าตรงนี้ใส่ไปเลย60%ต่อไป pa แทนสูตรนะ pa บอกว่าผู้ป่วยหัวใจ หัวใจมี28%ผู้ป่วยเบาหวาน P.B มี41%อเอร์เซแต่ P.A intersect B ไม่มีค้างไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรามีโอกาสหา P.A intersect B ได้แล้ย้ายไอพี P, ลบ P.A intersect B มาฝั่งนี้เป็น P.A intersect B เท่ากับ 28%บวก41%ลบ6กเพราะฉะนั้นจะเหลือ PN จะเศกบีเท่ากับ9%อตอ่าตอนนี้เราได้แล้วนะต่อไปต่อไปลองสร้างแผนภาพสิอ่าสร้างแผนภาพนะตอนนี้มามีผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกันแล้วอันนี้เป็น หัวใจเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะอันนี้เบาหวานมีซีเลียมล้อมรอบอ่ะตอนนี้ผู้ป่วยที่เป็นทั้งหัวใจและเบาหวานเรามีแล้วเรามีเกิดขึ้นแล้วนะคะมีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นี่เกเอซเอาใส่เเอร์เข้าไปตรงส่วนที่3กันเเเพราะฉะนั้นจะเหลือหัวใจเท่าไหรอ่อ่ะ หัวใจมีอยู่28ใช่ไหม28มันคือทั้งวงแต่มันถูกใช้ไปแล้ว9อะ่ะเอา28หักออกไป9เหลือเท่าไหร่ก็เหลือ19%ใช่ไหมผู้ป่วยเบาหวานอย่างเดียวล่ะเบาหวานทั้งวงมี41แต่41ถูกใช้ในพื้นที่ไป9%ปอแล้วก็จะเหลืออยู่เพียงแค่38%ใช่ไหม อ่ะโทษทีไม่ใช่สามแปดลบเลขผิดอ่ะเมะื่อคีบอกว่าเบาหวานเท่าไหรนะเบาหวานสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดลบไปเก้าเหลือสามสิบสองเปอร์เซ็นอ่าได้สามสิบสองเปอร์เซ็นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่จาเป็นต้องหาพื้นที่รอบนอกด้วยเราได้คำตอบแล้วนักเรียนเจอคำตอบอยังคะโจทย์ถามว่า ความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคเบาหวานอย่างเดียวเบาหวานอย่างเดียวคือพื้นที่ตรงไหนนี่ไงลอมรอบพวกนี้มีเท่าไรสามสิบสองเราก็ตอบเลยเบาหวานอย่างเดียวเขียนเอาสันส้นๆเลยเนาะเอาตามความเข้าใจเบาหวานอย่างเดียวสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือคำตอบตามที่โจทย์ต้องการเห็นไหมคะนนกเรเลือกเอาว่าสถานการณ์แบบไหนเราควรจะสร้างแผนภาพเวนออเยเลอร์ สถานการณ์แบบไหนควรดึงสูตรเข้ามาใช้นะต่อไปในตัวอย่างที่3โจทบอกว่าในการโยนเหรียญสามเหรียญพร้อมกัน1ครั้งถ้าผลลัพธ์ที่สนใจคือหน้าของเหรียญทั้ง3โดยโจทย์กำหนดค่า e 1 e 2 e 3มาให้โดย e 1แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นส ที่เหรียญทั้งสขึ้นหน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกันคืออะไรอะ่ะเช่นหัวหัวหัวก้อยก้อยแบบนี้อีสอแทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวอย่างน้อยสองเหรียญหัวอย่างน้อยสองเหรียญอันนี้หน้าเหมือนกันอีเหตุการณ์ที่มีเหรียญขึ้นก้อยก้อยมากกว่าเหรียญขึ้นหัวอ่ะในข้อแรก โจบอกว่าให้หาปริภูมิตัวอย่างปริภูมิตัวอย่างก็คือ s ใช่ไหมอ่า s ตรงกรณีเหรียญสาหัวเราเคยหามาหลายรอบแล้วเช่นได้อะไรบ้างหัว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 ก้อยหัวก้อยหัวหัวก้อยก้อยก้อยหัวหัวก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยก้อยซึ่งจะมีสมาชิกของปริภูมิตัวอย่างเท่ากับ8ใช่ไหมคะต่อไปในข้อที่2โจทย์ให้หา e 1 e 1บอกว่าเหรียญขึ้นหัวอ่าเหรียญทั้ง3ขึ้นหน้าเหมือนกันคำตอบก็อยู่ใน sample space คืออะไรอะ่ะขึ้นหน้าเหมือนกันก็หัวหัวหัวกับ ก้อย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 สามเหตุการณ์ E2 ส e องสองบอกว่าขึ้นหัวอย่างน้อยสองเหรียญเพราะฉะนั้นถามว่าจะขึ้นหัวสองเหรียญได้ไหมได้สามเหรียญได้ไหมได้เพราะฉะนั้นก็ม,นนม,ม,นม,นนมีอะไรบ้างอ่ะก็มีหัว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 ก้อยเราดูจากจาก ่าปริภูมิตัวอย่างมาตอบเลยหัวก้อยหัวแล้วก็ก้อยหัวหัวจะมีสมาชิกอยู่4 4ตัวด้วยกันเนาะต่อไปในข้อที่สี่ e สา e สคือเหรียญขึ้นก้อยมากกว่าเหรียญขึ้นหัวมีอะไรบ้างตัวแรกคือหัวก้อยก้อย ก้อยก้อยก้อยต้องมีเหรียญมากกว่าหัวก้อยหัวก้อยแล้วก็ก้อยก้อยหัวก็มีจำนวน4ตัวด้วยกันเหมือนเดิมต่อไปในข้อที่5เริ่มเอาค่าเอาผลลัพธ์ของ e 1 e 2 e 3มาใช้ละโจทย์ให้เราหา e 1นึ่งยูเนียน e 2 e 1นึ่งยูเนียน e 2คืออะไรเอาเหตุการณ์ที่1กับ2มา รวมกัน1กับ2รวมกัน e 1กับ e 2รวมกันอันไหนซ้ำกันเราก็เขียนครั้งเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้ e 1กับ e 2ของเราอันนี้คือข้อ2กับข้อ3เราก็จะมีสมาชิกอะไรบ้างอะเอาตัง้งแต่ e 1เลย e 1คือหัวหัวหัวก้อยก้อยก้อย,อยมาดู e 2หัวหัวหัวเอาไปแล้วเราก็ไม่เอาอีก อันต่อไปหัวหัวก้อยหัวก้อยหัวก้อยหัวหัวหมดแล้วและข้อสุดท้ายในข้อที่6 e 1 intersection กับ e 3แปลว่าเหตุการณ์ที่ e 1กับ e 3ซ้ำกันอาในข้อ2กับข้อที่4นะมีอะไรซ้ำกันบ้าง ข้อสองกับข้อสี่มีอะไรซ้ำบ้างไหม e หนึ่ง intersect e สามมีอะไรมีก้อยก้ยกยใช่ไหมนี่นี่นกันนี่ซ้ำกันเพราะนั้นคำตอบมีตัวเดียวก้อยก้อยกอยอ่ะอันนี้ไม่ยากเนาะต่อไปในข้อในตัวอย่างที่สี่ วันนี้ตัวอย่างมีหลายตัวอย่างหน่อยนะโจอบ,บอกว่าให้ A และ b เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันคำว่าไม่เกิดร่วมกันคืออะไรอะ่ะก็คือถ้าเราวาดรูปเป็นวงกลมสองวงแปลว่า a กับ b วงเอกับวง a b มันก็จะไม่เกี่ยวกันใช่ไหมเออยู่ที่หนึ่งบอยู่ที่หนึ่งห้ามาเกี่ยวข้องกัน ถ้า PA ความน่าจะเป็นของ A เท่ากับ0.4และ PB เป็น0.5โจทย์บอกว่าจงหา PA union B เห็นไหมในกฎของความน่าจะเป็นบอกว่ามันไม่เกิดร่วมกันน่ะถ้าเราสมมุติว่าเราวาดรูปอ่ะอันนี้นะวาดรูปเล็กๆไว้ตรงนี้กันนี่ A อันนี้ B A คือ0.4 B คือ ศูนย์จุดหอันนี้เออทำเป็นอันนี้น้อยไว้เพราะดันความน่าจะเป็นมีได้ไม่เกินหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าพื้นที่รอบนอกก็ต้องเป็นศูนย์จุดหเพราะรวมกันทั้งหมดแล้วมันจะกลายเป็น1ทันทีเอา A กับ B รวมกันแสดงว่าก็เอาอะไร P A บวก P B เนี่ยอยู่นี่คือการเอามารวมกันเห็นไหมเท่ากับ0 4บวก0.5าตอบที่ได้คือ จุดเต่อไปข้อที่2บอก P A complement P A complement แปลว่าไม่ใช่ A ไม่ใช่ A คืออะไรอะ่ะคือลบนอกนะักเรียนมองเลยไม่ใช่ A คือลบนอกลบนอกก็คือค่าของ B บวกกับ0.1คําคำตอบมันคือเท่าไหร่0.6เนี่ยมะ0.5บวก0.1เท่ากับ0.6 เห็นไหมหรือหรือถ้าใครจะใช้ตามสูตรมันจะกลายเป็น P A c o m m e n t เท่ากับ1นลบหลบอะไร1ลบ P A 1นลบ a ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็น1นึ่งลบ P M จะกลายเป็น1ลบวง a คือ0.4นย์คำตอบก็0.6เหมือนกันอ่ะลองดูอันไหนง่ายกว่าดูแล้วเอาไปใช้ ข้อที่3บอกว่า p a complement b p a complement b หมายความว่าไงอะ a complement b แปลว่าไม่ใช่ a อ่ะไม่ใช่ a ก็คือตัด a ทิ้งไปตัด a ทิ้งไปแล้วตัวไหนที่ซ้ำกับ b เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็เหลือเพียงแค่ p b ตัวเดียวก็คือ0.5 ทำไมเป็น0.5นักเรียนต้องต้องนึกนะ0.4 0.5 0.1เนี่ยทั้งหมดมันคือเอกภพสัมพัทธ์มันมีพื้นที่ตรงตรง b อ่ะคือ0.5อยู่แล้วไอ้0.5ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอกภพสัมพัทธ์เพราะฉะนั้น pa complement intersect b มันก็เลยได้0.5หรือมีค่าเท่ากับ b ด้วยนั่นเองนะคะอันนี้เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการนำกฎของความน่าจะเป็นบางประการเอาไปใช้เพราะฉะนั้นในสถานการณ์โจทย์ลักษณะต่างๆนักเรียนพยายามนึกถึงความอเอาความเข้าใจของตัวเองเป็นหลักก่อนว่าเราควรจะแก้ปัญหาโจทย์ยังไงใช้ทิศทางไหนจะเลือกใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรก็ได้แต่ทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้อย่างถูกทางสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ